สวัสดีค่ะ พบกับช่องชวนชมบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีคลิปบอนสีสวยๆ ต้นเดิมๆนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือ พวกน้องๆพากันเติบโต ขึ้นอีกหลายใบนะคะ ตอนนี้ก็ดารานพรัตน์ ต้นโตมากนะคะ ต้นนี้ สาวนครชัยศรี สวยหวานนะคะ ใบหนึ่งสีเหลือง ใบหนึ่งสีชมพู ไปดูในตู้กันนะคะ ก็เป็นต้นเดิมๆล่ะค่ะ แต่ว่า เติบโตกันเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะคะ บางต้นก็เริ่มมีหน่อแล้ว นะคะ นี่ เรณูนครนะคะต้นนี้ เรณูนคร ก็ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ ต้นนี้ก็อัปสรสวรรค์ องค์หญิงทอฝันนะคะ ชมพูทวีป ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ เป็นต้นแผลงของเขา ใบหนึ่งสีเหลือง ใบหนึ่งสีชมพู ต้นนี้รัศมีเงิน นะคะ นี่ก็พรหมพิมาน ต้นนี้สิริพรนะคะ บอนสีสิริพร นี่ก็ทรัพย์เจริญ บอนสีทรัพย์เจริญนะคะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ เมล็ดของเขาก็เพาะได้10 20 วันนะคะ อายุได้40 20 วัน เดี๋ยวไปชมกันนะคะ นี่นะคะ ต้นแม่เขาก็คือมณีล้อมเพชรนะคะ ส่วนเกสรช่วงนั้นก็ได้เกสรของหยกจักรพรรดินะคะ ต้นเดียว ได้เกสรของหยกจักรพรรดิมานะคะ แล้วก็ลองเพาะดูนะคะ เอาไว้ลุ้นกันว่า โตขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคอยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ต้นแม่ของเขา ไปดูต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้พันดาว นี่ก็บัวสวรรค์ นะคะ เจ้าสาว ต้นนี้นางมณีวาสนานะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ ชายชน ต้นจอมเขานะคะ เป็นจอม ก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ มีชื่อว่าทองทับทิม ขอบใบเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ข้างในก็เป็นสีแดง นี่มาดูณเมืองนนท์นะคะ ลุ้นกับ นางหนักมากนะคะ นี่ใบนี้ด่างเหลือง ใบนี้ด่างชมพู มีด่างแค่นี้แหละค่ะ ใบอื่นๆก็ ไม่ต้องดูกันเลยนะคะ นานมากถึงจะได้เห็นด่างๆสวยๆสักใบหนึ่ง ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ สะสมไว้ ดู ก็คนชอบนะคะ ชอบเลี้ยงชอบ ส่วนนี้ก็ อมรรัตนโกสินทร์นะคะ ต้นนี้ กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ อีกต้นหนึ่งก็เพชรพระนครนะคะ ต้นนี้ เพชรพระนคร ก็เริ่มสะสมต้นที่ชอบนะคะ นี่มณีล้อมเพชรแผลงอีกต้นหนึ่ง มีหลากสีมากเลยนะคะ ทั้งสีเหลือง สีชมพู สีส้ม ชมพูอ่อน ชมพูแก่ นะคะ ก็ คลิปนี้ ชมกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า อัปเดตให้ดูกันใหม่จ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ